ดู ฝีมือถ่ายรูปกล้องนี้นะคะ อะไร กินเลยลูกกินเลย
มาไปมิกไปมิกโอ้ไปมิกโอ้กลางไป
มิก ยืนตรงย่าเลย
ไป
ออกมา
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปยืนตรงหลังย่าเลยไป
มิกตรงนี้ได้นี่ มิกตรงนี้ติ๊กตรงนี้ถึงนั่นแหละ
ไม่กล้าถ่ายคนถ่าย
นั่นแหละ มองตรงกลางเลย มองตรงกลาง อ้าว อ้าวหนึ่ง ยิ้มยิ้มหนึ่งสอง
<laughs> ญาตินี้ญาติเยอะนะคะ
พระขึ้นศาลาแล้วนะ
สาเล็ก
พระขึ้นศาลาแล้วนะ
ญาตินี้ญาติเยอะนะคะ นน นี่นะคะ เราเอาคนแกะกล้องดีนะคะนี่ โธ่ไปเนี่ยเอากล้องคนถ่ายยัดปูเนี่ยนะเอาคนถ่าย
เอาคนถ่ายนี่เลยครับ
เอาคนถ่าย นั่นนะคะ นี่ญาตินี้ญาติเยอะป้าแจงจ๋าญาตินี้ญาติเยอะ
ฟังตอนนึงเขาเสียง
<laughs> ญาตินี้ญาติเยอะ <laughs> นั่นดูคนก่อยโน่นนะคะ นี่นะคะโน่นวิ่งไปโน่นแล้ว นะคะ
วิ่งไปหาพ่อ
โน่น วิ่งไปหาพ่อโน่นโน่น น่ารัก วิ่งไปรายงานคุณพ่อนะคะน่ารัก นี่นะ
ขึ้นศาลาแล้วพระนอนแล้ว
อันน่ะ
ไม่ได้เข้ากูเลยไม่เป็นไร
ดูเราถ่ายลูกเราแหละ <laughs> น่ารัก <laughs> มันวิ่งไปบอกพ่อ แล้วก็ให้พ่อ ความสุขนะคะความสุขของลูก ความสุขของลูก
ฟังพระผมตักบาตรหาใหม่ขึ้นที่โบสถ์เลย ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้า
แม่ยังถ่ายไม่ได้เลย
ที่เดิมบนโบสถ์เลย
ถ่ายยังไม่ว่างเลย
ตามถ่ายมานาเห็นไม่เคยขอถ่ายรูปคู่เลย
ใช่ไหมโน่นนะคะพาย่าไปแล้วเดี๋ยวพ่อถ่ายให้แม่เดี๋ยวรอไม่ถ่ายกับลูกนะคะดูหิ้วคุณพ่อยิ้มอยู่โน่น <laughs> พระยิ้มอยู่โน่น <laughs> น่ารัก <laughs> สาธุบุญแม่หอมมาตั้งใจมาเลยแล้วถึงบ้านแค่3 วัน เห็นโพสต์แล้วมาเลย จ้าเจริญพรนะคะโนนไปหาลูกสาวนะคะ นี่นะคะวันนี้พ่อปอ <laughs> หนู ป้าฝน ย่านีญาติเยอะใช่ไหมนี่แหละนะคะคุณนิวบอกย่านีญาติเยอะ เดี๋ยวถ่ายแม่ด้วยถ่ายแม่ด้วยลูกจ๋าแม่ยังไม่ได้คู่ลูกสีดำ เฮ้ยรอเดี๋ยวก่อน นี่ได้แล้วโอ้ขอบใจลูกสาวมากนะคะลูกสาวก็รีบแม่ก็อยากจะถ่ายรูปกับลูก ลูกโชคดีนะส่งไลน์ให้แม่ค่ะลูกโชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัยนะคะ นี่ป้าฝน ดูเจ้าตัวแล้วคุณหนูเรานี่แหละนะคะดูความน่ารักของลูกสาวใช่เขาน่ารักคุณ FC ขา เราไม่จำ ลุงจาลุงจาลุงจาทายลุงจาอย่าดื้อ ไม่ได้ทักลุงจา ตามหนูเราแล้วหนูเราน่ารักมือช่างภาพมืออาชีพนะคะหนูบอกกล้องหนูสวยนะคะ ช่างภาพมืออาชีพ คนขึ้นโบสถ์อยู่ ขึ้นโบสถ์ ถ่ายได้ก็ลุงจ่ามีไหนแล้วกล้องลุงจ่ามีไหน
วันนี้ไม่ได้ถ่าย
ลุงจ่าไม่ได้ถ่าย นี่ป้าแจง มีแต่ FC ชมว่าครอบครัวน้องน่ารักเป็นกันเองนะคะ บ้านๆนะคะค่ะคุณ FC ค่ะโน่นนะคะถ่ายได้อยู่ค่ะเพื่อนไปถ่ายกันโน่นนะคะ ถ่ายกับพระใหม่นะ ถ่ายกับพระใหม่ ได้อยู่นะจ้า ได้อยู่ได้อยู่ นะคะตอนนี้เป็นพระแล้ว เปิ้ลเป็นพระแล้ว <laughs> นี่นะคะ ใช่ ใช่ ค่ะ อะไรนะคะรักเขาใช่จ้ะ <laughs> ยานี่ <laughs> นี่แหละ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ แม่ไอมาแม่ไอมาค่ะพี่ไอ
มาดานหลานเข้ามาไม่ต้องไม่ใช่หลานไม่ต้องพี่เฉย ไอ้นี่ก็หลาน ไม่ต้องรุ่นหลานรุ่นหลาน รุ่นหลานเข้าไป
พระรุ่นหลานวะ อย่าพูดเล่นไหมไอ้ อย่าหยอกไม่ไอ้ นี่รุ่นหลาน อันนี้รุ่นหลานย่าบอก
เข้าไปนั่งให้แม่ได้นะอย่าง มันไม่ครบ เข้าไปนั่งด้วย
นี่
ช่างภาพเราช่างภาพเรา
ช่างภาพมืออาชีพ
ภาพมือเราช่างภาพเรานี่ได้ เป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้งร้องเลยเนี่ย
โยมแม่
แล้วมันเข้าไม่ไปเข้าไป
อันนั้นอันนั้นนั่นนั่นนั่นนะคะช่างภาพ นะคะช่างภาพของเรา อันนั้นก็เป็นช่างภาพมืออาชีพนะคุณย่าจ้างมาแพงเลยนะเนี่ยนะคะ
ไม่เข้าไปหอ
น่ารัก
ไม่เข้าไปในนี้นะถ่ายรูปเนี่ย
เอ้ยน่ารักมาก ผอมแล้วลูกแก้มไม่ป่องแล้ว
ภาพ
ช่างภาพของเรา
เรื่องฟิล์มเยอะเหลือเกิน
ถ้าไม่ผอมถ่ายไหมลูกสาว ถ้าไม่ผอมถ่ายไหม น่ารัก ว่า <laughs> น่ารักนะ วันนี้งานบวชเดี๋ยวงานขึ้นบ้านใหม่อีกทีหนึ่งนะคะใช่ค่ะ <laughs> น่ารัก มือช่างภาพ